สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกโบตั๋นแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญทีหลังนะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์ 2 เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 108 cm รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ นี่นะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา แบบนี้นะคะ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 จะสวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน 8 จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐาน 8 เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 ทับด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 3 ทับด้วยเส้นที่ 4 เราจะมีริบบิ้น 4 เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น 4 เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมา 1 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน 2 ด้านบนวางลงมา 2 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 3 ด้านบนวางลงมา เอา 3 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 4 ด้านบนวางลงมา เอา 4 ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้น 4 เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่ 2 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ คือช่องนี้นะ นี่นะคะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ ดูริบบิ้นด้วยนะ ถ้าริบบิ้นบิดเราจับให้เข้าที่นะคะ แบบนี้ เส้นที่ 3 ค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เส้นที่ 4 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะนี่นะลีจะนับริบบิ้นข้าม5เส้นแล้วพาดนะคะ1 2 3 4 5จับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ พาดมาแบบนี้ต่อเลยนะ1 2 3 4 5จับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ พาดมาดูริบบิ้นด้วยนะ แบบนี้นะคะต่อเลยค่ะ1 2 3 4 5จับริบบิ้นเส้นนี้นะพาดมาแบบนี้เสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้น5เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นโค้งมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะเสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาแบบนี้ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเหมือนกันนะคะให้ออกช่องถัดมานะ แบบนี้ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นะคะต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ จะได้เป็นรูปตัวดอกแล้วนะคะแบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน3เส้น1 2 3แบบนี้นะคะทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นนี้นะคะเสียบลงไปตรงตัวดอกนะถัดจากเส้นของเขานะคะมาฝั่งด้านซ้ายมือให้ลอดผ่านมา5กลีบเลยนะคะ5ช่องนะ นี่นะคะเสียบริบบิ้นลงมาเลยนะ นับมาเลยนะคะ1 2 3 4 5แบบนี้นะมองเห็นไหมคะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมดูกลีบไปด้วยนะ นี่นะคะได้แบบนี้ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่าน3เส้นนี่นะคะ 1 2 3 แบบนี้นะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าแล้วก็เอียงตัวริบบิ้นขึ้นไปด้านบนจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะด้านในเลยนะคะตรงตัวกลีบดอกด้านในแบบนี้นะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ให้ริบบิ้นกลีบนี้นะคะอยู่ด้านในนะ นี่นะคะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน3เส้น1 2 3แบบนี้นะคะทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะนี่นะคะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกโบตั๋นสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ